จดไม่ทันหรอก
เอ่อภาษาไทยไม่ทัน
ไม่ทัน
เพราะอย่างเช่นอ่ะผมว่าเอาผมยกตัวอย่างเนาะต้องจดชื่อคนด้วย
อืม
สมมุติว่าท่านมหาอมาตย์
เออ
ผมเรียกมหาอมาตย์เอง
มามาแล้วแล้วสัตยาคนเดิม
ชื่อยาวๆกว่าจะถ้าไม่มีตัวย่อ ถ้าไม่ชาวเลขก็ต้องหาชื่อย่อของท่านนี่แหละ ท่านพูดไปถึงนู่นแล้วแต่โชคดีสมัยก่อนท่านสมาชิกไม่อภิปรายเยอะ
เออ
ท่านใช้คำไม่เยอะ
เออ
ก็เลยโชคดีอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างเนาะอย่างเล่มเล่มเนี้ยหลายครั้งเป็นหนึ่งเล่มที่เย็บเล่ม เดี๋ยวดูเล่มสีเหลืองนั่นนะครับ
อืม
เล่มสีเหลืองนั่นน่ะหนึ่งครั้งต่อหนึ่งเล่ม
อืม
แล้วแล้วณปัจจุบันเนี้ยมันมี
ในปัจจุบันนี้เนื่องจาก
พัฒนาการ
เนื่องจากตัวที่ที่เรียนชาวเลขเหลือน้อยลง
อ่า
แล้วก็เริ่มเกษียณ
อ่า
ภาระงานมีเยอะขึ้น
อืม
จดไม่มีปัญหาไอ้ถอดเนี่ยมีปัญหา เพราะว่ามันต้องถอดเดี๋ยวนั้น
อืม อืม
ถ้าข้ามวันมันจำอะไรไม่ได้
อ่า
มันต้องถอดเดี๋ยวนั้นเขาถึงได้บอกออกมาแล้วถอดเลยเพราะมันยังจำได้
เออ เออ
ปัจจุบันใช้การอัดเสียงแล้วใช้ซอฟต์แวร์ถอดเป็นตัวอักษร
อ่า
แต่ว่า มันก็มีข้อจำกัด แต่โชคดีที่ว่าในสมัยปัจจุบันข้อจำกัดอย่างเช่นหนึ่งเสียงท่านสมาชิกไม่สม่ำเสมอ เสียงไม่ได้คุณภาพ
อืม เออ
เหมือนกับเราพูดกับ Google Translate พูดอุ้ยอุ้ยมันก็แปลมันอุ้ยอ่ะ
เออ
สองท่านสมาชิกไม่แนะนำตน
เออ
สามพูดภาษาถิ่น
เออ
อ่านะครับถ้าพูดภาษาอังกฤษไม่มีปัญหาเรามันจำ
อืม อืมอืม
แต่ถิ่นแล้วสองไฟดับ
อืม
แล้วที่ต้องจดอยู่เพราะข้อแรกระหว่างท่านสมาชิกอภิปรายน่ะ ชาวเลขเขาก็จดเขาถอดได้เดี๋ยวนั้นเลย
อ๋อ
นะครับเขาบอกท่านสมาชิกบอกว่าผมไม่ได้พูดอย่างนั้นเขาถอดได้เลยแต่ถ้าเราอัดเทปเราต้องไปกออีกนาทีที่เท่าไหร่
อืม อ่า
เพราะชาวเลขนั่งอยู่ข้างๆอ่าใต้บัลลังก์เขาก็จะส่งโน้ตขึ้นเลย
เออ เออ เออเออ
ท่านสมาชิกก็ไม่รู้หรอก
อืมอืมอืม
ท่านประธานจะรู้ แต่ท่านประธานก็จะไม่พูด
อ่า